ยญหนึ่งบาทครุฑ โอ้สวยสวย หนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะมีบิ่นมีอะไรมีสวยบ้างบิ่นบ้างอ่ะที่ชัดเจนเลยอย่างเงี้ย เหรียญนี่คือขายไม่ได้ บิ่นเยอะขายไม่ได้เหรียญนี่คือสวยขายได้ก็มีกำไรก็ถัวเฉลี่ยกันไปก็โอเคก็เจ้าค่ะ เหรียญหนึ่งบาทครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท รับตลอดเลยนะคะครุฑครุฑรับทุกทุกหน้าเหรียญทุกหน้าเหรียญที่เป็นครุฑค่ะรับซื้อตลอดเลยนะคะครุฑจะมีครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑ เฉียงสองศูนย์สองสองครุฑตรงสองห้าสองห้าครุฑ สิบบาทสองสีรับซื้อหมดนะคะรับรับจำนวนไม่จำกัดนะคะมีเป็นพันเหรียญหมื่นเหรียญรับคือ คือไม่ได้มีที่ส่งอะค่ะมีคนรับต่อนะคะมีคนสั่งไว้เยอะมากแต่ด้วยความที่ไม่ได้ยังหาของส่งให้เขาไม่ทันนะคะ ไม่มีของไม่มีของมาขายพอที่จะ ส่งความต้องการของลูกค้าค่ะลูกค้าคือครุฑอ่ะเขาได้รับความนิยมเพราะเขามีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันมีพุทธคุณนะคะกันคุณไสยกันภูตผีปีศาจ มีความคงกระพัน นำความเจริญรุ่งเรืองสู่ผู้ครอบครอง มีความเชื่อกันนะคะเดินทางไปไหนคลาดแคล้วปลอดภัยเจรจาค้าขายดีเขาจึงได้รับความนิยมนำพกติดตัวระหว่างการเดินทางเข้าป่าเนี่ยภูตผีปีศาจก็ไม่กล้ากล้ำกาย งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ อสรพิษร้ายนะคะก็ไม่กล้า มาทำร้ายไม่กล้ามาทำอะไร มีความเชื่อค่ะเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อก็เกิดจากความเชื่อแล้วก็เป็นความศรัทธา เพราะฉะนั้นนะคะเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดจึงได้รับความนิยมได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย ก็ พลอยได้รับความนิยมไปถึงครุฑอื่นๆด้วยอย่างครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑ สิบบาทสองสีก็ได้รับความนิยมหมดนะคะแต่น้อยกว่าครุฑหนึ่งเจ็ดเพราะครุฑหนึ่งเจ็ดเขามีความเชื่อตรงที่ เลขศาสตร์จากดวงดาวนะเลขโหราศาสตร์เขาเขาประจบพอดีด้วยความบังเอิญหรือหรือตั้งใจก็ไม่รู้นะคะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจไม่แน่นะคะ ทุกอย่างจะตรงหมดเลยจะ เอกลักษณ์ เลขศาสตร์คือตรงหมดอยู่ในเหรียญเดียวกันหมดคือลักษณะของเหรียญกลมบังเอิญว่าเหรียญก็กลมกลมก็คือเป็นธาตุลมเผอิญเผอิญหรือตั้งใจไม่รู้นะคะกลมเป็นธาตุลมแล้วโลหะ โลหะก็มีน้ำหลอมเหลวนะคะมีน้ำผสมในการหลอมเหลวโลหะที่มานะจึงมีธาตุน้ำแฝงอันนี้คือความเชื่อนะคะและ สองกับห้าบวกกัน เป็นธาตุดินหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นธาตุไฟเพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะคะ จึงเป็นเหรียญที่มีครบดินน้ำลมไฟค่ะธาตุครบ และลักษณะของเหรียญคือลักษณะขององค์พญาครุฑคือเหยียดขาตรงนะคะ พร้อมที่จะโฉบเฉี่ยว กางปีกบินและเหรียญลักษณะเป็นเหรียญกลม ส่งผลให้องค์พญาครุฑนะคะธาตุลมนะเหรียญกลมธาตุลมลมจึงส่งผลให้องค์พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยค่ะความเชื่ออันนี้ป้านาจำจากเรื่องที่เขาเล่ากันมาเล่าต่อกันมาค่ะนะคะเล่าเล่าต่อต่อต่อกันมาป้านาก็จำมาเล่าต่อนะคะทุกคนก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกันเนาะแต่ป้านาเชื่อค่ะบอกแค่นี้แหละค่ะทุกคน